นะ
มาช่วยหน่อยสิ
ช่วยเรื่องอะไร
วันนี้มันชอบแหลกตลอด
อะไรนะ
วันนี้มันชอบแหลกตลอดที่ ป้าก็เมื่อยแล้ว ถอดลงไป
แล้วลงมาสิ
แต่ว่ามันก็หล่นจูป้าก็เกิน
อ๋อเนี่ยคือที่ไล่พ่อลงไปเพราะว่าเหตุผลเนี่ยเหรอ
และ
ก็ยกมันออกมาวางข้างล่างเลยลูก เอามือจับสองมือเลยลองดูสิ จับซ้ายขวาดิ ดึงมันออกมาเลย ดึงมันลงมาวางข้างล่างตรงกระเป๋าพ่ออะ นั่นแหละ
เจ๋ว
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้ำตัวลงนั่นแหละ
เจ๋ว
เออออกแรงหน่อยค่อยๆเอาลงข้างล่างมาเออแหละค่อยๆค่อยๆอย่างนั้นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละอีกนิดนึง โอเคแล้วเราวิ่งเลย